วันนี้ มีเรื่องที่อยากจะย้ำพวกเรามากเลยนะครับถึงสถานการณ์โลก นะครับแล้วก็สถานการณ์หนี้ซึ่งวันนี้ มันเป็นวิกฤตของโลกเลยนะครับ ที่ไม่พูดไม่ได้ นะครับและยังไม่ต้องตอกย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องวิกฤตของโลกนี้นะ ซึ่งบรรดานักวิเคราะห์ <coughs> ก็ฟันธงตรงกันนะว่า มีโอกาสเกิดสงครามโลก ในเดือนเมษาถึงพฤษภา นะครับนะ ถึงแม้ว่า ถ้าเกิดเราติดตามข่าวสารโดยทั่วๆไปเนี่ยนะเราก็จะรู้สึกว่าโลกนี้มันก็ไม่มีอะไรนะก็มีแค่ความขัดแย้งระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้วก็อิสราเอลในตะวันออกกลางแค่นั้นเองนะ ถ้ามองแค่นี้ก็ จะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเรา ไปวิเคราะห์ฟังคำวิเคราะห์เจาะลึกของบรรดากูรูนะครับ ของโลกเนี่ย ไอ้สิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง ไอ้เรื่องจริงเรายังไม่ได้เห็นครับ นะแล้ววันนี้นะการมาของทรัมป์เนี่ยครับ มันจะทำให้โลกเนี่ยปั่นป่วน หนักกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่คาดเดาอะไรลำบากมาก แล้วก็ยิ่งนโยบาย America First นี่นะ มันยิ่ง ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทรัมป์จะไม่ประนีประนอม นะครับนะสไตล์การ พูดของทรัมป์แล้วก็วิธีการบริหารงานของทรัมป์เนี่ย ไม่ใช่คนประนีประนอมครับแต่เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ นะครับนะครับ ก็เลยเชื่อว่านะครับและยิ่งผมไปดูข้อมูลที่บรรดานักวิเคราะห์พูดเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยที่ อาจจะเกิดสงครามโลกในปีนี้ เพราะปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยครับ ปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยครับที่จะ พาโลกนี้เข้าสู่สงครามเพราะวันนี้นะสถานการณ์โลกนี้หนี้มันเยอะมากจริงๆจนไม่มีวิธีไหนเลยที่จะปลดหนี้ได้ในแต่ละประเทศนะครับ ในแต่ละประเทศนี่มีหนี้เยอะมาก นะครับ ดังนั้นวิธีดีที่สุดก็คือทะเลาะกับเจ้าหนี้ ก็เบี้ยวหนี้เอาดื้อๆนี่แหละครับ ดังนั้นมันจะประนีประนอมได้ไงครับวันนี้มหาอำนาจติดหนี้เข้าไปทั่ว แล้วทำตัวเป็นนักเลงโต ที่มันคือไม่มีเงินใช้หนี้ พอไม่มีเงินใช้หนี้ มันก็เสียเครดิตนะครับค่าอะไรเครดิตก็เสียหาย นะครับขาดความน่าเชื่อถือความเป็นมหาอำนาจโลก ก็ยิ่งจะถูกทำลายลงไป ดังนั้น เพื่อให้ สถานการณ์หนี้นะครับถูกระงับ นั่นก็คือต้องหาเรื่อง ให้โลกปั่นป่วนวุ่นวายนะผู้คนก็หันกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง นะครับในการที่จะพาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์แห่งความยากลำบากก็ลืมเรื่องหนี้ไปได้ แล้วถ้าเกิดชนะสงครามได้นี่แน่นอนครับก็ถือโอกาสเขียนกติกาโลกใหม่ <coughs> นะครับนะ นั้นผมเลยจะไม่ต้องเอาเรื่องหนี้มาตอกย้ำ แล้วก็ยิ่งเมื่อคืนนี้ผมไปเจอนักธุรกิจจีนเนี่ยแล้วผมจะพูดเลยว่า นักธุรกิจจีนมีความสำคัญอย่างไรกับประเทศไทยบ้าง และอะไรคือทางรอดของเรา แล้วถ้ามารอฟังรัฐบาลผมว่าไม่รอดครับ มีคนบอกนะครับ ทักษิณชอบว่าคนที่เป็นรัฐบาลก็อย่าเป็นรัฐบาลถ้าไม่อยากถูกว่า จริงไหมครับ ใช่ไหม ถ้าไม่อยากให้คน ด่ารัฐบาลก็อย่ามาเป็นรัฐบาล เพราะว่ามันยากมากที่จะบริหารประเทศโดยที่ไม่มีคำตำหนิติเตียนครับ ถ้ากลัวถูกด่าก็อย่ามาเป็นรัฐบาล คุณมีหน้าที่ยังไงก็ได้เอาชนะเสียงคนด่าแต่ไม่ใช่มาด่ากลับ ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากให้คนวิจารณ์รัฐบาลนะ ทำไมคนจะวิจารณ์ไม่ได้ ทำไมจะด่าไม่ได้ครับ ก็คุณลองดูว่าไอ้สิ่งที่พรรคคุณน่ะ หาเสียงเอาไว้ทำได้สักเรื่องหรือยัง มันทำไม่ได้สักเรื่องไม่ให้เขาด่าได้ไงวะ เห็นไหมเอางั้นเอา ตัวเลขให้ดูสักครั้งนึงแล้วกันนะ บอกเลยว่าค่อนข้างหนักใจมาก มาดูหนี้ที่มันทำไมผมถึงต้องย้ำว่ามันน่ากลัว นะครับ ทำไมต้องย้ำ นะครับ ดูเนี่ยวันนี้หนี้โลกนะครับในปี 2004 เนี่ย มันประมาณ300ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมันมากมายมหาศาลถึงขนาด 10,200 ล้าน ล้านบาท หมื่นครับงบประมาณแผ่นดินไทยนี่ 3.5 ล้านล้านนี่ก็ถือว่าเยอะมากครับ แต่นี่หนี้ของโลกทั้งโลกรวมกันนี่30,000 กว่าล้านนะถ้าคิดเป็นงบประมาณแผ่นดินไทยนี่คือ 3,000 ปีอ่ะ ใช่ไหมครับ นะ ดังนั้น คุณลองคิดดู 3,000 ปีเนี่ยโอ้โหมันตั้งแต่ยุคสมัยโบราณเลยครับ ก่อนพุทธศักราชนี่ ย้อนไปในยุคหินยุคดึกดำบรรพ์เลยนะถึงจะใช้หนี้กันหมดครับโดยเอาเงินงบประมาณแผ่นดินไปใช้หนี้นะต่อปีที่ดูได้ว่า แล้ววันนี้มันประเทศนี้มันติดกับดักหนี้ไปหมดเลยในหมดแล้วตอนนี้พอมันเป็นหนี้เนี่ย มันก็ไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีเงินที่จะทำอะไรตอนนี้พอมันเป็นหนี้แล้วก็ไม่มีปัญญาใช้ก็กลายเป็นหนี้เสีย พอเกิดปัญหาหนี้เสียคนก็ไม่กล้าปล่อยกู้อีก พอไม่กล้าปล่อยกู้ก็เกิดภาวะขาดสภาพคล่อง นั้นหลายประเทศก็เลยครับใช้แอบพิมพ์เงินขึ้นมาเอง เพราะไม่รู้จะหาเงินที่ไหน ก็พิมพ์เงินขึ้นมาเองนี่เงินก็เลยยิ่งเสื่อมค่าไปกันใหญ่นะครับนั้นราคาทองคำก็ยิ่งพุ่งสวนมาแล้วเพราะทองคำมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ นะครับใช่ไหม นั้นทองคำเนี่ยมันสร้างขึ้นมาไม่ได้มันไม่สามารถสังเคราะห์ขึ้นโดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นวันนี้การวัดความมั่งคั่งและทรัพย์สินนะที่มันมีค่ามากในโลกก็คือทอง เพราะทองนี่มันเป็นโลหะที่มีค่าแล้วก็หาไม่ได้แล้ว มันมีแค่ไหนก็มีขนาดนั้นนะมันจะใช้กระบวนการเอาอะไรมาสังเคราะห์ให้มาเป็นทองคำมันเป็นไปไม่ได้เลย มันมีแต่หมดไปเรื่อยๆแต่เงินนี่เราพิมพ์ขึ้นมาได้ตลอดเวลานะครับ การพิมพ์เงินขึ้นมาเลยก็คือการทำลายค่าเงิน แล้วถ้าอยู่ดีเงินมันโผล่ขึ้นมาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยแล้วก็เอามาใช้จ่ายนั้นก็เกิดภาวะเงินกระดาษท่วมโลก ใครคือเจ้าหนี้เงินทั้งหมดในโลกก็เป็นกันหนี้กันไปหนี้กันมานะครับต่างคนต่างเป็นหนี้ นะมีทั้งหนี้สาธารณะซึ่งรัฐบาลเป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วก็จ่ายดอกเบี้ย นะครับแล้วก็มีหนี้ครัวเรือน ซึ่งประชาชน สร้างมันขึ้นมานะครับแล้วก็อยู่ได้ด้วยครับสถาบันเงินก็อยู่ได้ด้วยภาระดอกเบี้ย แต่สถาบันเงินมันจะอยู่ไม่ได้ถ้ามันไม่มีคนจ่ายดอกเบี้ยแล้วไม่มีใครชำระหนี้ นะครับนะไอ้ประเทศที่ไม่เป็นหนี้ก็มีแต่ไอ้ประเทศที่เป็นหนี้ก็เป็นหนี้แล้วก็เป็นหนี้เพราะอะไรเพราะการใช้จ่ายที่เกินตัว กู้ใครครับ ก็กู้ ประชาชน ไปกู้ประชาชนได้ไงก็กู้จากสถาบันการเงินเพราะอะไรกับประชาชนเอาเงินไปฝากที่สถาบันการเงิน นะครับ นะเรามีเงินฝาก สถาบันเงินก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับประชาชนก็เอาเงินเหล่านี้มาปล่อยกู้ต่อปล่อยให้ใครก็ปล่อยให้ประชาชนด้วยกันเองปล่อยธุรกิจแล้วก็ปล่อยครับปล่อยให้กับรัฐบาล ใช่ไหมก็เป็นรายได้ดอกเบี้ยมาก็เอาดอกเบี้ยนั้นมาเป็นค่าใช้จ่ายของสถาบันการเงิน แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยคืนกับเจ้าของเงินที่เอามาฝากใช่ไหมครับ มันก็วนเวียนวนเวียนนี้นี่ไอ้ประเทศหลายๆคนเนี่ยมีการใช้จ่ายเกินตัวอย่างไรเหรอ ก็คืออย่างเราเนี่ยครับ มีเงินเดือนเดือนละ10,000แต่เราอยากจะมีฐานะที่ทัดเทียมเพื่อน เพื่อนมีรถเราก็อยากมีรถเราก็อยากมีบ้าน ใช่ไหมครับเราก็ไปกู้เงินมาซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อเครื่องประดับอะไรก็แล้วแต่นะครับอันนี้แหละคือการ รักษานะครับเรียกว่าสร้าง สถานะทางสังคมให้เท่าเทียมกับเพื่อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับภาระหนี้ครับ ที่เรามีเงินเดือน10,000เนี่ย นะครับเราก็ต้องเอาไปผ่อนบัตรเครดิตผ่อนนู่นผ่อนนี่นะครับ ท้ายสุดเงินจะกินก็ไม่มีพอไม่มีก็กู้เพิ่มกู้เพิ่มกู้เพิ่มไปเรื่อยเพื่ออะไรครับเพื่อจะรักษาสถานภาพไว้วันนี้ก็เหมือนกันนะหลายๆประเทศครับที่เคยเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยพยายามจะเป็นเจ้าโลก พยายามจะรักษาคะแนนเสียง นะพยายามจะเอาใจประชาชน ก็เอาเงินภาษีมาสร้างนโยบายประชานิยม นะหรือว่าอเมริกาเนี่ยที่เป็นเจ้าโลกเนี่ยต้องการจะสร้างความยิ่งใหญ่ก็คือใช้เงินในการแทรกแซงประเทศนั้นประเทศนี้ หรือพยายามจะทำตัวเป็นพี่ใหญ่ก็คือเอาเงินไปช่วยอุดหนุนประเทศนั้นประเทศนี้ไปช่วยเหลือประเทศนั้นประเทศนี้ ใช่ไหมครับท้ายสุดตัวเองนะครับกำลังแย่ตอนนี้ครับอเมริกาพยายามจะหนุนยูเครน หรือการที่พยายามจะส่งแสนยานุภาพทางทหารไปทั่วโลกไปตั้งฐานทัพไปทั่วโลก เพื่ออะไรสร้างความเป็นเจ้าโลก ข่มขู่ชาวบ้าน แต่อย่าลืมว่าไอ้ฐานทัพเหล่านี้มันก็คือค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ใช่ไหมครับ นั้น เมื่อมีค่าใช้จ่ายนะไอการเก็บภาษี มันก็คือทางออกเพราะนี่คือรายได้รัฐบาล นะครับมันก็เก็บไปมากมากขึ้น ไอตอนที่ประชาชนยังไม่เป็นหนี้มันก็ไม่เป็นไรนะประชาชนยังมีงานทำก็ไม่เป็นไร แต่ในช่วงเศรษฐกิจที่ยังดีก็ไม่เป็นไรเพราะรายได้รัฐบาลก็มาจากการเก็บภาษีจากภาคธุรกิจแล้วก็ภาษีรายได้จากภาคประชาชน แต่วันนี้นะ ไอ้หนี้ของประชาชนมันเสือกไล่แซงหนี้ของรัฐบาลแล้วมันเดือกมันดีแซงหนี้รัฐบาลไปแล้ว อันนี้ประชาชนที่เป็นหนี้มากมายมหาศาลเนี่ย มันยังไม่มีเงินที่จะกินเลยมันจะเอาเงินที่ไหนมาเสียภาษี เห็นไหมครับ นี่แหละครับมันเลยทำให้เกิดวิกฤตหนี้โลกณเวลานี้ แล้วมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรครับก็บอกเลยว่าเมื่อไม่รู้จะปลดหนี้ยังไงก็ต้องเบี้ยวหนี้นะครับ แต่จะเบี้ยวหนี้ยังไงครับ ถ้า ไม่ให้เสียเครดิต ก็ต้องเล่นบทบาทนักเลงไงครับ เห็นไหมก็ใช้ความเป็นนักเลงครับเพราะนั้นความเป็นนักเลงก็เกิดอะไรความขัดแย้งขึ้นมาเพราะไอ้คนอื่นนะ ไอ้เศรษฐีเก่า เป็นหนี้แล้วไม่ยอมใช้ ไอ้เศรษฐีใหม่มันก็ไม่ยอมเลยครับเอาไอ้อย่างมึงเป็นหนี้แล้วไม่ใช้ยังทำตัวเป็นเจ้าโลกอีกแล้วถ้าเมื่อมึงเป็นหนี้มึงก็ทำตัวกระจอกก็ต้องยอมล้มลงไปสิส่วนกูก็ต้องขึ้นมาเป็นเจ้าโลกคนใหม่เพราะกูมีรวยกว่านี่นะครับ แต่ไอ้เจ้าหนี้ไอ้เศรษฐีเก่ามันไม่ยอมนะครับมันก็ออกลูกนักเลงแล้วเกเรครับก็ตั้งกำแพงภาษีมั่งสร้างความขัดแย้งไปนู่นไปนี่ นะครับนี่แหละครับมันก็เลยเกิดความมันวุ่นวายที่บอกว่าวันนี้ สิ่งที่นักวิเคราะห์เขามองเนี่ยว่ามันจะเกิดสงครามโลกเนี่ย มันจึงยากที่หลีกเลี่ยงมาเพราะอะไรเพราะหนี้มันใกล้ถึงกำหนดชำระ ถ้าไม่ชำระนี่คือเสียเครดิตนะ ความเชื่อถือความเชื่อมั่นมันสูญหายอ่ะ แล้วก็คนบางคนมันจมไม่ลงมันยอมไม่ได้ ใช่ไหมเมื่อยอมไม่ได้ก็ต้องมีทางเดียวอ่ะทำไงก็ออกลูกจิ๊กโก๋อ่ะออกลูกนักเลงไงครับ นี่วันนี้นะอเมริกาประเทศเดียวเนี่ย เป็นหนี้มากถึง36ล้านล้านนะ 120% นี่ล่าสุดนี่คือตัวเลขล่าสุดนี่มัน124 115% ไปแล้วครับเพราะทุกๆ3เดือนเนี่ยอเมริกาจะมีหนี้เพิ่มขึ้น1ล้านเหรียญ1ล้านล้านเหรียญ ตอนนี้ก็36ล้านล้านแล้วอ่ะ แล้วคิดดูดิครับว่าทุกๆ3เดือนจะมีหนี้เพิ่มอีก1ล้านล้านเหรียญ1ล้านล้านเหรียญไปเรื่อยเนี่ยมันก็3 7 3 8 3 9 10ซึ่งพอคิดเป็นเงินนะนี่มัน 1,224 ล้านล้านบาทอ่ะ คิดดูนะครับถ้าคิดเป็น งบประมาณแผ่นดินไทยก็350ปีอ่ะ เห็นไหมครับ นี่ดูดิมันมากมายมหาศาลที่ถามว่าอเมริกาจะไปหาเงินที่ไหนไม่ใช่นี่วันนี้อเมริกาแทบจะไม่มีสินค้าส่งออกสินค้าส่งออกของอเมริกาวันนี้ก็คือสงคราม ก็คือความขัดแย้ง ใช่ไหมครับอันนี้เทคโนโลยีอเมริกาวันนี้ก็ ขายไม่เคยออกด้วย แล้ววันนี้นะเทคโนโลยีของชาติอื่นเขาไล่ตามมานะ ใช่ไหม แล้วอย่างอุตสาหกรรมหลายๆอย่างอเมริกาก็ย้ายฐานการผลิตไปผลิตนอกประเทศวันนี้เศรษฐกิจอเมริกาอยู่ได้ด้วย เศรษฐกิจบริการนะครับภาคบริการแล้วก็การบริโภคนะครับ แต่ภาคอุตสาหกรรมของอเมริกาในล่มสลายไปนานแล้ว ใช่ไหมครับนี่ไงวันนี้ก็ดูได้ว่า ฉะนั้นอเมริกาวันนี้เป็นเจ้าโลกอยู่แต่กำลังจะถูกแทนที่โดยจีนโดยรัสเซีย และกลุ่มจีนกลุ่มรัสเซียก็จะสร้างกลุ่มมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมานั่นคือกลุ่มบริกส์กลุ่มบริกก็เป้าหมายโดยตรงก็คือขึ้นมาแทนที่ กลุ่ม G7 กลุ่มยุโรป จะสร้างเงินสกุลใหม่ขึ้นมาเพื่อแทนที่เงินสกุลบริกส์เงินสกุลจะตั้งเงินสกุลบริกขึ้นมาแทนที่เงินดอลลาร์ นะครับนะใช่ไหม ก็เลยนี่แหละครับวันนี้อเมริกาก็ไม่ยอม ก็พยายามผลักดันให้มีความขัดแย้งวุ่นวาย เพื่อจะทำให้ประเทศอื่นติดหล่มสงครามเพราะสงครามก็จะทำลายเศรษฐกิจไปในตัว ไอ้ความน่ากลัวตอนนี้ที่ผมไม่ได้กลัวเรื่องสงครามอาวุธอะตอนนี้ผมกำลังกลัวเรื่องสงครามเชื้อโรคครับ เพราะว่าเชื้อโรคมันไปเรื่อยนะมันไม่เห็นตัวนะ มันมาตลอดเวลานี่ก็มีการเอาเชื้อโรคมาปล่อย วันนี้ยิ่งมีข่าวการพยายามอะไรอเมริกันไปสร้างห้องแลบไว้ใน18ประเทศ ในแอฟริกาเนี่ย ไปทำคิดค้นห้องแลบชีวภาพเนี่ย แล้วไอ้โควิดนี่เขาก็รู้แล้วท้ายสุดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ มันคือเป้าหมายในการทำลายเศรษฐกิจของจีนนะ อันนี้คือข้อสงสัยนะของชาวโลกว่าเนี่ย ไอ้ที่ไปบอกว่าไอ้เมืองอู่ฮั่นเนี่ยนะเพราะคนไปกินค้างคาวแล้วทำให้เกิดเชื้อโรคเนี่ยมันไม่ใช่เพราะไปตรวจแล้วว่า ไอ้ไวรัสโควิดนี่มันมีเชื้อส่วนผสมที่ดัดแปลงมาจากเชื้อโรคเอดส์นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับค้างคาวเลยครับ นะ วันนี้ยังมีคนซื้อพันธบัตรอเมริกาก็จ่ายหนี้ตลอดฟัง ฟังฟังแล้วใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งแย้งอย่าเพิ่งค้านครับ เพราะผมพูดด้วยข้อมูลครับไม่ได้พูดด้วยความรู้สึก นะครับอย่าเพิ่งแย้งอย่าเพิ่งค้านครับ แล้วสิ่งที่ผมมาพูดนี้มันเกิดจากนักวิเคราะห์ของอเมริกันเองนั่นแหละครับ มาร์ตินอาร์มสตรองเนี่ยเป็นคนที่วิเคราะห์เรื่องราวเหล่านี้ขึ้นมา มาร์ตินอาร์มสตรองเป็นชาวอเมริกัน ประกาศแล้วว่าสงครามโลกจะเกิดในเดือนเมษายน นะ แม้ทั้งโดนัลด์ทรัมป์จะบอกว่าจะทำให้เกิดสันติภาพภายในยูเครนนั่น ภายใน1 เดือน นั่นก็เป็นแค่คำพูด แต่ไม่ได้บอกว่าจะทำให้เกิดสันติภาพเกิดขึ้นในโลกทรัมป์บอกว่าการทำสันติภาพเกิดขึ้นในยูเครน ภายใน1 เดือนเพราะอะไรเพราะว่าทรัมป์จะโยนภาระทั้งหมดให้กับยุโรปคือถ้ามึงจะรบกันต่อก็ได้นะแต่กูไม่เอาแล้วนะเพราะประเทศกูหมดเงินไป 350,000 ล้านล้านเหรียญ กับสงครามยูเครนแล้วก็ดูทีท่าว่าไปไม่ไหวแล้ว วันนี้ยูเครนเละเป็นโจ๊กแล้ว ฉะนั้นวันนี้นะ อเมริกาจะย้ายสมรภูมิครับ จาก ในยุโรป มาลงเอเชียดีครับเพื่ออะไรเป้าหมายในการทำลายจีน เพราะว่าจีนเนี่ยคือกระเป๋าเงินของรัสเซียแล้วก็ของอิหร่าน เห็นไหม ฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้มันมีความเป็นเหตุเป็นผลครับมันไม่ใช่ผมเป็นคนไปพูดขึ้นมาเองนะอะไรมันก็คือข้อมูลที่นักวิเคราะห์ชาวโลกนี่นะเขาเอาข้อมูลเหล่านี้มาแล้วก็ฟันธงเลยว่า อเมริกาจะมีหนี้ที่ครบดิวเนี่ยครับ7 ล้านล้านดอลลาร์ นะครับ เรื่องแตงโมใจเย็นนะพี่น้องเอาเรื่องนี้ก่อนครับเรื่องนี้คอขาดบาดตาย เพราะมันกระทบกับไทยเต็มๆในเรื่องแตงโมไม่ต้องห่วงมีคนติดคุกอยู่แล้ว ใจเย็นนะเอาทีละเรื่องครับ ผมว่าเรื่องนี้มันสำคัญกว่าสถานการณ์ในการเมืองไทยเนี่ยมันวันนี้มันต้องปล่อยเลยตามเลยครับ เราทำอะไรไม่ได้กระบวนการยุติธรรมบ้านเรามันพังพินาศไปหมดแล้ว นะ วันนี้เอาเรื่องชีวิตของคุณก่อน ไม่ต้องไปสนใจแตงโมไปเกิดแล้วตอนนี้ แต่เราเนี่ยกำลังจะลงนรก ดังนั้น ผมกำลังพูดในเรื่องที่มีความสำคัญมากๆ นะครับ วันนี้นะครับนะวันนี้ผมจะเอาเรื่องหนี้ของโลกขึ้นมาก่อนเพราะนี่แหละคือชนวนสงครามอย่างแท้จริง นะครับอเมริกาหนี้กำลังท่วมหัวยังหาทางออกตัวเองไม่ได้ นะครับ GDP อเมริกานี่แค่30 ล้านล้านเหรียญ GDP ของอเมริกา ของเรานี่แค่ประมาณ 4-5 แสนเหรียญเท่านั้นนะ GDP ประเทศไทยเนี่ย นะครับ นะดังนั้นวันนี้นะหนี้ของอเมริกาเนี่ยมันท่วม GDP ไปแล้ว นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ในปีที่ผ่านมาในอเมริกานี่ทำดุลนะงบประมาณเนี่ยขาดทุนถึง2 ล้านล้าน ดอลลาร์ แล้วตอนนี้กำลังจะทำต่อเนี่ย เพราะอะไรเพราะหนี้มันจะครบดีลไง ไอ้ที่บอกว่าจะออกพันธบัตรมันจะมีคนซื้อหรือเปล่าล่ะครับเพราะวันนี้ไอ้ที่ถืออยู่ก็เต็มมือไปหมดแล้ว หลายๆประเทศวันนี้นะถูกอเมริกาบังคับ ให้ซื้อพันธบัตร เพราะว่าอะไรครับระบบการเงินโลกเนี่ยครับ มันผ่านทำธุรกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ มันต้องทำธุรกรรมเป็นเงินดอลลาร์ ผ่านระบบสวิฟต์ฉะนั้นอเมริกาจะรู้หมดเลยว่าประเทศไหนมีเงินดอลลาร์อยู่เท่าไหร่ ค้าขายยังไงเพราะว่าต้องผ่านระบบสวิฟต์ เห็นไหมฉะนั้นวันนี้หลายๆประเทศเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ย เราก็มีเงินดอลลาร์เยอะมากเป็นเงินทุนสำรองที่พี่แมวกำลังจะมาเล่นนี่แหละครับ เงินทุนสำรองนะ มันมีไว้สำหรับการค้าขายครับ ไม่ได้เอามาใช้จ่าย ประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีทุนสำรองถือไว้ เพราะว่าเราจะนำเข้าสินค้าเราก็ต้องจ่ายเป็นเงินดอลลาร์ ตอนนั้นในเวลาคนเขา ซื้อสินค้าเราก็จ่ายเงินมาเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็มาเก็บไว้ นะครับแล้วเราก็พยายามนะที่จะ รักษาปริมาณเงินตราต่างประเทศไว้ตามมูลค่าการซื้อขายวันนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีดุลสำรองเยอะเพราะอะไรครับ เพราะเราแทบจะไม่มีการนำเข้า เรามีแต่ขายออกไป เราก็เลยได้เงินดอลลาร์มาเยอะแต่ว่ามันกำลังทำร้ายเราครับเราถือเงิน จนเกินปริมาณสมดุลเนี่ย ดังนั้นเงินปริมาณสำรองที่เรามีอยู่เนี่ยครับ เราก็เอาไปซื้อพันธบัตรอเมริกาเพราะอเมริกาบังคับ ประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มีเงินนะครับ ที่เป็นเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยจะต้องไปซื้อพันธบัตรสหรัฐ ถึงปริมาณ 70% ของทุนสำรองที่มีอยู่ ตอนนี้ไอ้ของเราเนี่ยมันมีทุนสำรองเยอะของอเมริกันก็จริงแต่เราก็ไปซื้อดอลลาร์ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ดอกเบี้ยครับเพราะเราเอาเงินมาถือไว้เฉยก็ไม่มีดอกเบี้ย แต่การที่มีดุลดอลลาร์ที่มันมากจนเกินไปแล้วดอลลาร์มันราคาตกเนี่ย นะครับเดิมนี่ครับเงินดอลลาร์เนี่ย35 ดอลลาร์ซื้อทองคำได้1 ออนซ์ ตอนนี้แม่ง 2,800 อ่ะ ซื้อทองคำได้แค่1 ออนซ์แสดงนะครับการมีเงินดอลลาร์เยอะในขณะนี้มูลค่าดอลลาร์ตกต่ำไปเลยนั่นคือความชิบหายไงครับ นั่นคือหายนะที่รออยู่ไงเพราะอเมริกาใช้วิธีการอะไรครับ ออกพันธบัตรแล้วก็แอบพิมพ์เงินเพิ่มอ่ะ ดังนั้นวันนี้มูลค่าดอลลาร์ซื้อทองเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงใช้เงินดอลลาร์มากขึ้นมากขึ้นนะครับการถือดอลลาร์ไว้เยอะๆก็คือการจนลงโดยที่ไม่รู้ตัวไงครับ นี่นะครับวันนี้นะถึงบอกว่าวันนี้การออกพันธบัตร ของอเมริกาเนี่ยจะมีคนซื้ออยู่อีกแล้วครับในเมื่อวันนี้กูมีตอนนี้ก็ล้นมืออยู่แล้วเนี่ย หลายประเทศเนี่ยจริงเอาเงินเหล่านี้นะ แอบไปซื้อทองคำ หลายประเทศก็แอบเทขายพันธบัตรสหรัฐ เพื่อจะเอาเงินมาซื้อทองคำมันทำให้ราคาทองคำพุ่งมันจรวดอยู่ตอนนี้ไง เห็นไหม นี่ พอทองมันไปเรื่อยๆไอ้เงินที่เราถืออยู่ก็น้อยมูลค่าเล็กลงเล็กลงอ่ะไอ้เราก็จนเลยไม่รู้ตัวเข้าใจไหมครับ วันนี้มหาอำนาจโลกหลายๆประเทศเริ่มแย่งกันซื้อทองครับ เพราะทองมันไม่มีเสื่อมค่ามันมีแต่เพิ่มมูลค่า จริงๆไอ้ทองมันก็ไม่ได้เพิ่มหรอกครับทองมันก็มีเท่าเดิมนั่นแหละทองหมดโลกวันนี้มีอยู่แค่นี้แหละ แต่ว่าต้องใช้เงินเยอะขึ้นมันก็เลยเหมือนทองแพงขึ้นแต่ความจริงมันเกิดจากอะไรครับมูลค่าของเงินมันลดลงนะพี่น้อง คือเงินมันเฟ้อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทองคำมันอยู่ไม่เหมือนเดิมนะมันมีอยู่บาทหนึ่งคุณมีเงินอยู่ที่บ้านบาทหนึ่งนะทองอยู่บาทมันก็อยู่บาทมันไม่งอกมาเป็น2 บาท3 บาทแล้วมันก็อยู่บาทเดียวนั่นแหละแต่เพียงแต่วันหนึ่งคุณเอาไปขายคุณนั้นได้เงินเยอะขึ้นไงครับ เพราะค่าเงินมันตกแต่ทองคุณเท่าเดิมนะ ดังนั้นวันนี้ฟังแล้วคิดไม่ต้องเชื่อผมนะแต่อย่าแย้งอย่าค้านครับเพราะคุณจะขาดข้อมูลดีๆ สมัยก่อนนี่เราใช้เงิน 4,000 บาทซื้อทองคำเป็น1 บาทตอนนี้ใช้ 4-5 หมื่นอ่ะ เงินลดมูลค่าลงไปเป็น10 เท่า นี่คือความน่ากลัวไง ผมนึกว่าอเมริกาแม่งจะรอดได้ไงวะ ดังนั้นถ้าเมื่ออเมริกาไม่รอดครับ ก็ต้องใช้วิธีการเบี้ยวหนี้ไง วิธีการจะเบี้ยวหนี้ได้ก็คือหาเรื่องอะ ทำไงให้เกิดสงครามโลกไง ดังนั้นเอา เมื่อพูดถึงหนี้อเมริกาไปแล้วเนี่ย โลกกำลังวุ่นวายเนี่ยครับก็เกิดอะไรภาวะเศรษฐกิจถดถอยครับ ใช่ไหมเมื่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ประเทศเราครับ เรานี่ก็ใช้จะน้อยหน้านี่เราก็มีหนี้เหมือนกันนะ ประเทศไทยวันนี้หนี้นะ ความชั่วร้ายของหนี้ของบ้านเรานี่ครับหนี้ครัวเรือนมันท่วมหนี้รัฐ แล้วคนก็ไม่มีปัญญาเสียภาษีไม่มีกำลังซื้อก็ทำให้เศรษฐกิจยิ่งชิบหายไปกันใหญ่ นะครับ ผมก็เลยถึงบอกวันนี้จำเป็นต้องย้ำเรื่องนี้อีกครั้งนึงเพราะอะไรครับถ้าเกิดอเมริกาสร้างสงครามแล้วประเทศเราติดกับดักหนี้ เศรษฐกิจก็พังพินาศก็แย่อยู่แล้วก็เกิดกะลียุคนะครับ ข้าวยากหมากแพงปล้นฆ่าข่มขืนชิงทรัพย์ เห็นไหม ผมบอกนี่คือเรื่องนี้มันเรื่องสำคัญมากที่จำเป็นต้องรีบเตือน คนไทยนี่นะครับ วันนี้หลายคนยังไม่รู้ตัว ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ใช่ไหมไม่ได้มีความระแวดระวังเลยฉะนั้นผมก็หวังว่าใครก็แล้วแต่ที่ติดตามผมนี่ครับ อย่างน้อยคุณรอดปรับตัวได้ทัน นะถ้าเกิดผมวิเคราะห์ผิดมันก็ดีดีครับมันก็ไม่เกิดขึ้นอย่างนั้นที่ผมคิดอ่ะมันก็ไม่เกิดความเลวร้ายไงแล้วถ้าเกิดผมวิเคราะห์ถูกขึ้นมาแล้วครับแล้วพวกคุณแม่งไม่ได้มีอะไรเตรียมตัวกันเลยเนี่ย แม่งชิบหายไปกันใหญ่เลยฉะนั้น วันนี้ผมมองแล้วประเทศเราเนี่ยมันไม่สามารถรอดทุกคนหรอกครับงานนี้ มันต้องมีคนล้มและล้มเยอะมากมายมหาศาล จนนำไปสู่กรียุคแน่นอน แต่คนที่ไม่ล้มเนี่ยครับจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่ประคับประคองเศรษฐกิจประเทศไทยให้ไปต่อ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครระแวดระวังเลยนะครับโดยเฉพาะประชาชนธรรมดาที่อยู่ห่างไกลข้อมูลเนี่ย อันนี้คือความน่าสงสารนะ วันนี้พวกเศรษฐีนะพวกวงในเขารู้กันหมดแล้ว หลายคนผองถ่ายเงินไปถือทองคำจนราคาทองคำมันพุ่งเป็นจรวดทุกวันนี้ แต่ชาวบ้านยังไม่รู้เลยครับ วันนี้นะ ไอ้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยคุณอย่าคิดว่าเงินเดือนคุณเดือนหน้าเงินเดือนจะออกนะ ใช่ไหมครับคือถ้าเกิดเงินเดือนคุณออกทุกเดือนมันก็ไม่เดือดร้อนนี่ครับ แต่อยู่ดีๆถ้าเกิดเดือนหน้าบริษัทคุณประกาศลดพนักงานนะครับหรือประกาศปิดตัวนะครับ ไอ้เงินที่คุณได้ทุกเดือนมันหายไปนี่นั่นนี้เลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังเตือนพวกคุณอยู่นะครับ หลายคนยังใช้ชีวิตติดหรู ยังติดเที่ยวว่าไม่เป็นไรกูมนุษย์เงินเดือนเว้ยสิ้นเดือนเงินเดือนออกผมไม่ห่วงคุณเลยถ้าเกิดเงินเดือนมันออกครับ ไอ้ที่กำลังห่วงคือถ้าเกิดเงินเดือนไม่ออก เพราะวันนี้ธุรกิจแม่งล้มระเนระนาด สถานการณ์นี้ในประเทศเราเนี่ยวันนี้มันน่ากลัวมาก นะครับก็เลยจำเป็นที่ต้องเอาตัวเลขอันนี้คนที่ดูผมทางผ่านทางช่อง สตรีมมิ่งเนี่ยมันก็เห็นตัวเลขที่ผมโชว์อยู่บนหน้าจอแต่ถ้าที่ดู TikTok ท่านไม่เห็นหรอกครับ